สวัสดีค่ะทุกคนซินจียั่วอีซือมีหัวใช้นะคะอย่าเพิ่งตกใจนะคะว่าคลิกมาช่องผิดกันนะคะสวัสดีค่ะยุพา easyMom นะคะวันนี้ก็มานี่เลยนะคะแดงตรุษจีนกันนะคะมาฉลองตรุษจีนและมาทำอาหารตรุษจีนกินกันนะคะอาหารเจนั่นเองนะคะหวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะเพราะว่าก็ต้องแรงหน่อยเนาะตรุษจีนสีแดงเพราะว่าเป็นสีที่แบบว่า มีให้โชคให้ลาภใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจัดเต็มนะคะแต่อย่าเพิ่งตกใจว่า easyMom ทำอะไรนะคะก็คือเนาะข้างนอกหิมะก็ตกเราก็เลยจัดแรงๆสีแรงในบ้านกันอย่างนี้เลยเนาะเพื่อเพิ่มความอบอุ่นโอเคค่ะวันนี้เราจะมาทำเอ่อ นึก เราจะมาทำเส้นก๋วยเตี๋ยว ราดหน้าโอ้ my god นี่เลยนะคะ อยู่ในถาดนี้ทั้งหมดเลยเนาะเส้นราดหน้าของเราเราก็ไม่ได้ใช้เส้นใหญ่นะคะนี่เลยเราจะใช้เส้นจาก เห็ดโคนหลวงนะคะแล้วก็สารพัดผักแล้วก็เต้าหู้ของเรานั่นเองนะคะแต่เป็นเต้าหู้รมควันนะคะอย่างที่หั่นให้เห็นกันชัดๆนะคะโอเคค่ะไม่ต้องพูดมากทำเพลงนะคะเพราะว่าเรามาทำกันเลยเนาะ easyMom ก็หิวแล้วนะคะตอนนี้เย็นแล้วเนาะ พ่อบ้านก็คอยจ้องจะกินนะคะแต่เห็น easyMom กลับมาจากที่ทำงานตกกระจายที่รักจะทำอะไรทำไมแดงขนาดนั้น <laughs> โอเคค่ะเรามาทำกันเลยนะคะ โอเคค่ะกระทะของเราก็ร้อนใส่น้ำมันไม่มากนะคะเราใช้น้ำมันของ น้ำมันพืชนะคะ ใส่ลงไป ผักอันนี้ของเราลวกไว้หมดแล้วเนาะ อย่างที่เห็นเลยนะคะ ไอ้สีแดงนี่ก็คือบีทรูทนะคะเราลวกไว้แล้วด้วยเราก็จะมาผัดแค่ เต้าหู้นะคะ ให้เขามีกลิ่นหอมเนาะ เห็ดโคนหลวงเราจะไม่เอ่อ ลวกนะคะทุกคนเพราะว่าเราอยากได้กลิ่นหอมของเห็ดเนาะ เต้าหู้รมควันอันนี้นะคะ ทุกคนกลิ่นเขาก็จะไม่ไม่ไม่แรงมากนะคะ พอเขาเริ่มหอมแล้วก็ ยุบตัวลงนะคะทุกคน เราก็ใส่ พวกซอสเห็ดหอมซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่น้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ปิดฝาให้เดือดสักแป๊บหนึ่งนะคะ รอเขาเดือดแล้วเราก็จะใส่ผัก แล้วก็เป็นอันว่า จะเสร็จแล้วเนาะ ให้เดือดอีกสักหน่อยเพราะว่าแป้งเขาจะได้ข้นๆขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดราดหน้าเจของเรานะคะ อุ๊ปส์ ปิดไฟได้เลยค่ะ ทุกคนลองไปทำกันดูนะคะ อาหารอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ แล้วก็ถึงเทศกาลตรุษจีนใครอยากจะกินเจนานๆหรือหลายๆวันก็หาเมนูกันได้ตามสบายเลยนะคะ อันนี้เมนูที่ easyMom ชอบนะคะ เพราะว่าทุกปีก็กินอยู่แล้วนะคะ หรือไม่เป็นเทศกาลตรุษจีนก็กินอยู่เป็นบางครั้งนะคะ แล้วก็เพื่อสุขภาพนี่ก็จะเน้นเห็ดเยอะๆผักเยอะๆเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนหวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอเอ่อ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยุพา easyMom ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้าคลิปต่อไปข้างหลังนี่แหละค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะไปทำขนมหวานให้ทานกันนะคะคลิปนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ